สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณชีพครับ
คุณชิดนะคะ
ครับ
คุณชิดอาการวันนี้ที่มาเป็นอะไรคะ
ปวดหลังแล้ว ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขาครับ
เอ่อไปโรงพยาบาลมาหรือยังว่าเขาว่าเป็นอะไร
ไม่ยังไม่ได้ไปแค่ไปไปคลินิกไปหาหมอแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ไป ค่ะ อ่าฮะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนาะอ่าฮะเป็นมานานหรือยัง
ใช่ครับ เกือบสองเดือนครับ
เกือบสองเดือนคือจากอายุของคุณเนี่ย เส้นนี้ไม่น่าจะเป็น แต่ว่าน่าจะไปยกของหนักหรือเปล่า
ใช่ใช่ผมยกของหนัก
ยกของหนักนะคะ
ตอนแรกผมยกของหนักแล้วก็
ชี้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ปวดจะปวดบั้นเอวนะคะ แล้วก็เล้าลงขานะคะชาขาหรือยังคุณชีพ
ขาแล้ว
ชาแล้วนะคะ เกิดจากการยกนั้นหนักเออเกิดเกิดจากการยกของหนักนะคะป่ะ
ใช่ครับผม
อ่ามันจะมันจะเจ็บเข้าสะโพกนะคะ อ่าของคุณชิดนี่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมนะ แต่ว่าเขาจะเดินขึ้นเดินขึ้นลงเนี่ยมันจะได้แต่ว่าเขาจะมีการเดินขึ้นเดินลงเนี่ยเขาจะปวดนะคะ แต่เขาไม่โหนบันไดนะคะแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวนี้ เจ็บที่ไหน
เบาเบา
เบานะคะ นั่งยองๆปกตินั่งยองๆจะเจ็บที่ไหนคะ จะเจ็บที่นี่นะคะเดี๋ยวนี้
ก่อน ใช่ ตรงขา
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นไหม
นี่
ดีขึ้น
เนี่ยมันไม่ไปไหนนะ เขาเป็นแม่บ้านไงทำความสะอาด ยกเนี่ย หนูก็เอา
แล้วนิ้วจะล็อกป่ะ
มันเจ็บเวลา
ให้มันจะล็อก
อาจารย์ได้ทำการเหยียบน้ำมันแล้วก็เคาะเส้นเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างคะ
มันก็ดีขึ้นเยอะ
มันดีขึ้นนะคะ
ครับ
อ่าพึงพอใจขนาดไหนวันแรกที่เข้ามา
พอใจมาก
พอใจมากนะคะเดี๋ยวนี้ยังเจ็บที่ไหนมั่ง
ครับ มันเจ็บตรงน่อง
ต้นน่องนะคะอ่า
ใช่ แต่ว่าสะโพกมันนั่งไม่ได้เนี่ยมันโอเคอยู่
มานั่งได้แล้วนะคะ เมื่อกี้นั่งมานานแล้วหน้าที่สะโพก
ใช่
อ่า โอเค